ถ้าพี่วิดพื้นกระโดดตบมือได้ 30 ครั้ง ผมจะลดหุ่นและฝึกซ้อมมวยไทย เพื่อไปต่อยใน ONE Championship ครับ จัดไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 โอเค ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้น้องสู้และทำได้อย่างที่ตั้งใจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ